Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ด fight Vanguard ภาษาไทย โดยวันนี้จะเป็นพูดถึงแนวคิด แนวทางการจัด deck ของ clan โกพลาดินสายลิเบอเรเตอร์นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นสายใหม่นะครับผมที่ปรากฏตัวในภาค สาม ของ clan โกพลาดินนั่นเองโกพลาดินนั้นก็จะมีรูปแบบการเล่นหลากหลายสายนะครับผมแต่สายหลักก็จะเป็นสายนี้ แต่นอกจากนี้ในอนาคตก็จะมีสายเอเซลเพิ่มเข้ามาด้วย ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อไปสำหรับในวันนี้ครับผมก็จะมาทำให้ดูกันว่าพี่ชินใส่แล้วก็มีรูปแบบแนวทางการเล่นของ clan โกในตอนนี้อย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าใส่อะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยโกสายนี้นะเนี่ยจะเป็นสายที่เน้นเปิดเข้ามาจากกองใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยตัวเริ่มจึงขอใช้เป็นตัวนี้ ผู้ส่งสารแห่งสายลมฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ใบนี้เนี่ยโอเคมันไม่ได้ติดชื่อรีเบอร์แน่นอน เพียงแต่ว่าพอใช้ skill ไปปุ๊บมันก็เข้า soul ไปดังนั้นก็คือมันก็จะไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากกว่านี้แล้วจริงไหมดังนั้นก็ใช้ง่ายครับผมเราเป็น unit เพียงแค่ใบเดียวที่ไม่ติดชื่อรีเบอร์เท่านั้นเอง แต่ไม่เป็นไรพอใช้ skill เสร็จปุ๊บมันเข้า soul ไปก็ไม่ต้องคำนึงถึงตรงนี้แล้วนั่นเอง แล้วมันก็ไม่มีทางตก damage zone หรือว่าเด้งขึ้นมือมาให้ทิ้งด้วย ดังนั้นจึงใช้ตัวนี้ครับผม ตัวนี้นั้นข้อดีมันก็คือมันสามารถเปิด สาม ใบแล้วก็ลากเข้ามาทำให้เรามีโอกาสเลือกตัวที่ต้องการเข้ามาได้ง่าย ยิ่งได้ตัวที่มันเข้ามาแล้ว blast หนึ่งจั่วหนึ่งอย่าง soul blast หนึ่งแล้วจั่วหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนั่นเองครับผม เพราะว่าอย่าลืมว่า concept ของ deck โกในตอนนี้มีแค่อย่างเดียว คือเติมบอร์ดให้ไว break life แล้วปิดเกมแค่นั้นนะครับผมพอ break life ปุ๊บมันแจกพลัง ห้าพัน ทั้ง สาม ใบไงดังนั้นก็เน้นเติมบอร์ดไว้ก่อน break life ปุ๊บก็ตีเรื่อยๆ ถ้าปิดเกมไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามก็น่าจะเจ็บหนักมาก แล้วก็ตีต่อไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมเดี๋ยวก็ชนะไปเอง เน้นเติมบอร์ดเน้นตีง่ายตีไวนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเกรดศูนย์ตัวเริ่มที่ใส่ คราวนี้ trigger ใส่อะไรบ้าง ก็จะมี Critical Trigger ทั้งหมด แปด ใบนะครับผมอ่ะตอนนี้มันมีคีติด Liber แค่ แปด ใบก็ใส่ได้เท่านี้เนาะแล้วก็ draw สี่ heal สี่ นั่นเองครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็น trigger ทั้งหมดที่ใส่ ซึ่งรูปแบบนี้มันตอนนี้มันทำได้แค่นี้ มันไม่ได้มีคีหรือว่า draw มากกว่ามันไม่มีคีมากกว่านี้ ถ้าเกิดมีคีเยอะกว่านี้อาจจะคิดใหม่อาจจะใส่ สิบสอง ก็ได้แล้วแต่ แต่ปกติแล้วคีแปด draw สี่ heal สี่ เป็นอะไรที่โกทุกสายมักจะใส่กันอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันค่อนข้างจะสมดุลนั่นเองครับผม เราไม่ต้องการ stand เยอะ เราต้องการปั๊มให้มันแรงๆ อัดคีให้ตายไปเลยดีกว่า โกในเรื่องของการปั๊มพลังอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าใครอยากจะประยุกต์ใส่ stand ก็ได้ไม่ว่ากัน แล้วแต่ชอบนะ อันนี้คือเป็นสไตล์ของพี่ชินเฉยๆนะครับผม คราวนี้นี่คือเกรดศูนย์ทั้งหมดที่ใช้จ้า ตามมาด้วยเกรดหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผมว่าใส่อะไรบ้าง อ่ะ เกรดหนึ่งก็จะมี อ่ะสี่ใบแรกเลยครับผมกับ Liberator น้อยมาลอนนั่นเอง เป็นตัวมาตรฐานเลย boost ก็ได้ ตีแรงตีเองก็ดี เพราะตีเองก็ได้ หมื่น ด้วย เป็นตัวที่สำคัญมาก เอาไว้บุกหนักช่วงต้นเกมนะครับผม ยิ่งเราบุกหนักเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสปิดเกมได้ง่ายขึ้นเท่านั้นนั่นเอง ตีให้หลายครั้งไว้ก่อนครับผม ไม่จำเป็นต้องต่อ boost ไม่จำเป็นต้องตีให้แรง ขอแค่ตีให้ถี่ไว้ก่อนฝ่ายตรงข้ามก็เหนื่อยที่จะการหรือว่าอาจจะต้องปล่อยแล้วก็ว่าได้ การ์ดเกรดหนึ่งใบถัดมาจ้า นั่นก็คือ Liberator นักล่าที่รวดเร็วโจเซฟครับผมวันนี้ก็ใส่สีเช่นเดียวกัน เพราะว่าสำคัญเลยมันเป็นตัวที่เมื่อโดนลากเข้ามาจากกอง มันก็จะ blast หนึ่งติดชื่อ Liber แล้วก็ได้โจหนึ่งได้ ซึ่งเป็นตัวเพิ่มมือที่สำคัญมาก อาจจะใช้ skill ของหลาย ๆ ตัวในการลากเข้ามา ซึ่งเรามีไว้หลายตัวอยู่แล้วนะครับผม เพียงแต่ว่าก็ต้องพึ่งดวงนิดนึงว่ามันจะเปิดได้มันหรือเปล่า โอกาสก็มีไม่เยอะแต่ก็ไม่น้อยนะครับผม ถ้าเกิดติดขึ้นมาก็ได้จั่วฟรีๆหนึ่งใบ ซึ่งถือว่าโอเคเลย ใบนี้จึงใส่ไว้สี่ใบจ้ะ ตามมาด้วย พี จี ครับผมก็ใส่อีกสี่ใบเช่นเดียวกัน พี จี ก็ยังเป็น พี จี ของตัวที่ติดชื่อ Liber ด้วย เพราะว่าถ้าเกิดไม่ติดชื่อเดี๋ยวจะเล่นยากนะครับผม บางทีมันไปอยู่ใน soul อย่างเงี้ย อยู่ใน counter blast ที่ต้องคว่ำอย่างเงี้ย หลาย ๆ ใบมันจะบอกว่าคว่ำ Liber เท่านั้นอะไรแบบนี้ ดังนั้นนี่ก็สำคัญต้องใส่ใส่ตัวที่ติดชื่อ Liber เท่านั้นนะครับผม จึงไม่ใส่ พี จี ของเก่า และเกรดหนึ่งอีกสองใบนั่นก็คือ Liberator Fairman Storian นะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นตัว boost ประจำตัวของอัลเฟรดนั่นเอง หลักๆเนี่ยไม่ได้มาใส่ boost หลัง van หรอก เอามาใส่เพื่อให้ boost ช่อง rear ซ้ายขวาต่ออันเฟดได้นะครับผม ในกรณีที่อันเฟดมันขึ้นมาเยอะ เราต้องลองไปสู้ช่อง rear อย่างเงี้ย เอาตัวนี้ไปสู้ก็โอเคอยู่นะครับผมทำให้ช่องซ้ายขวาเราตีถึง สองหมื่น ขึ้นได้นั่นเอง จึงเป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ นี่ก็จะเป็นเกรดหนึ่งที่ใส่ทั้งหมดครับผมใส่มา สิบสี่ ใบนะ อ่าโอเค ตามมาด้วยเกรดสองต่อเลยแล้วกันนะครับผม เกรดสองก็จะมีอ่าใบแรกเลยจ้ากับ Liberator แห่งคลุยเอสการ์ดใบนี้สำคัญมากนะครับผมเอามาแทนวิเวียนเลย ตัวนี้เนื่องจากมันไม่ต้องต่อ boost ขอแค่ตี hit vanguard ก็พอ คว่ำหนึ่ง Liber ก็ลากได้เลยนะครับผมหนึ่งใบ ซึ่งเป็น key ในการเล่นมาก เพราะว่ามันช่วยเติมสนามสำคัญมากเลย ยิ่งเติมสนามไวเท่าไหร่ เรายิ่งได้เปรียบมากเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ แล้วก็ break ride แจกพลังอะไรก็ว่าไปดังนั้นเนี่ยตัวนี้จึงเป็น key ที่สำคัญมากนั่นเอง เล่นคู่กับตัวเริ่มทำให้เรามีโอกาสลากหรือเติมสนามได้ไวมากจริงๆครับผม ตามมาด้วยเกรดสองมาถัดมาจ้านั่นก็คือ Liberator แห่งราชวงศ์ฟาลอนนั่นเอง ใบนี้ก็ต้องใส่สีครับผมสำคัญอีกแล้ว เพราะมันเป็นตัวตีมาตรฐานของอ่าลิเบอร์ในตอนนี้คือตัวตี หมื่นสองพัน นั่นเอง ตัวตี หมื่น เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยพอแล้วครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยิงกัน หมื่นหนึ่งพัน แน่นอน ถ้าเกิดไม่ตีเกิน หมื่นหนึ่งพัน แล้วก็เล่นยาก จริงไหมดังนั้นเนี่ยใส่ตัวตี หมื่นสองพัน จะ work กว่า และก็เกรดสองอีกสามใบที่เหลือครับผมนั่นก็คือ Blaster Blade Liberator นั่นเอง ก็ใส่มาสามใบ เพราะว่าที่มันเต็มใส่ได้แค่สามจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ Counter Blast ค่อนข้างจะเปลือง เพราะว่าลงมาคว่ำสองยิงหนึ่งแน่ สู้เราเอาคว่ำสองเนี่ยไปใช้เรียกพวกดีกว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าเราเป็น deck อ่าเราเป็นโกโกพาลาดิน ไม่ใช่คังเฮโร่หรือนารุนะครับผม เราเน้นเติมบอร์ดเพื่อให้ break ride แสดงประสิทธิภาพได้สูงสุดจะดีกว่า บางทีเลือกคว่ำสองลากพวก อาจจะ work กว่าคว่ำสองยิงหนึ่งก็ได้ แต่นี่คือแล้วแต่สถานการณ์ด้วยแหละ แล้วแต่ละกันนะครับผมบอกอะไรไม่ได้ เสียดายที่ตอนนี้เนี่ยตัวติดชื่อลิเบอร์ที่ไว้หงาย damage ยังไม่มีนะครับผมต้องอรอในอนาคตก่อนดังนั้นก็ตอนนี้ก็คือยังไม่มีตัวช่วยหงาย damage แน่นอน ใครอารมณ์ดีจะไปใส่ของเก่าของเก่าก็ได้เพียงแต่ว่ามันไม่ติดชื่อลิเบอร์ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงครับผมนี่คือแล้วแต่ ตามมาด้วยเกรดสามจ้านั้นก็คือ Liberator ผู้โดดเดี่ยวแกลนสล็อต ตัวนี้แน่นอนว่าเราก็ใส่สี่ใบนะครับผมสำคัญมากเพราะเป็นตัว break ride นั่นเอง ใครอยากจะลดจำนวนลงก็ได้นะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกรดสามยืน หมื่นหนึ่งพัน ติดชื่อลิเบอร์มันมีแค่แกนสล็อตกับอัลเฟรดเท่านั้นเอง ดังนั้นก็คือเราก็จะใส่แกนสล็อตสี่แล้วก็ลิเบเรเตอร์อัศวินโตกลมอันเฟดสี่นั่นเองครับผม สายนี้เนี่ยเล่นไม่ยากตรงที่ว่าต่อให้ break ride ไม่ขึ้นก็ลงอันเฟดไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับผมเพราะว่าอันเฟดก็ตีแรงเพียงพออยู่แล้ว แถมช่วยเติมสนามในช่วงต้นเกมได้ด้วย ก็ไม่ต้องซีเรียสขึ้น break ride ลง break ride ก่อน ถ้า break ride ไม่ขึ้นขึ้นอันเฟดก็ลงอันเฟดไปเลยไม่ต้องซีเรียสนะครับผมหรือถ้าเกิดตัว break ride ขึ้นเยอะๆ ถ้าเกิดบนสนามเรา full พอแล้วก็ ride break ride ซ้ำๆๆไปมันก็โหดเหมือนกัน ดังนั้นคือเล่นไม่ยากนะครับผมสำหรับสายนี้เลย โอเคเราจะมาดู combo ดีกว่านะครับผม สำหรับคนที่เล่นโกสายนี้นั้นเนี่ย combo นั้นไม่มีอะไรมาก หลักๆ คือเติมบอร์ดให้ไวนะครับผมจัดบอร์ดให้ดี แล้วก็รอ break ride ตีตีตีปิดเกม มีแค่นั้นเองจริงๆ เล่นไม่ยากเลย แต่ว่าในเรื่องของการลากเนี่ยต้องคิดนิดนึง เพราะว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเราเล่นเอสการ์ดเป็นหลักอย่างเงี้ยครับผม เวลาลากเราต้องคิดละว่าเราจะจัดบอร์ดยังไง ในช่วงต้นเกมนั้นพยายามอย่าลงบอร์ดเยอะนะครับผมอย่าไปลง full board เพราะว่าเดี๋ยวพวกตัวเปิดลากมันจะไม่มีช่องให้ลง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโกพาเลนคือมันลงทับตัวเก่าไม่ได้ ส่วนมากคือจะต้องลากมาลงช่องที่ว่างอยู่ ดังนั้นในช่วงต้นเกมไม่ต้องรีบลงมาก พยายามจัดบอร์ดให้ดี ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดใน turn เนี่ยเราอยากจะเร่ง damage สักหน่อยใช่ไหมครับ ก็พยายามวางให้เป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นเกรดหนึ่งข้างหนึ่งมาลอนตัวตี ส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นอะไรก็ได้เกรดสองนะครับผมอย่างเช่นเป็นฟาลอนก็ได้ แบบนี้เนี่ยพอเราใช้ skill ปุ๊บ สมมติเราใช้ skill ของ S card อย่างเงี้ย เรามีโอกาสเปิดได้สี่ gauge จริงไหมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดเราจัดบอร์ดอย่างนี้ เราไม่ต้องซีเรียสเลยครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราเปิดได้ ศูนย์ หนึ่ง ตัว boost เราก็มาต่อข้างนี้ได้ อ่ามันก็กลายเป็นต่อ boost ของฟารอนจริงไหมแค่นี้ก็สบายแล้ว ถ้าเกิดเราเปิดได้พวก สอง หรือ สาม เราเอามาต่อฝั่งนี้เลยครับผม แล้ว turn หน้าค่อยสลับอ่ะสมมติเปิดได้เปิดได้ สาม อย่างเงี้ย มาลงข้างนี้เลย แล้ว turn หน้าค่อยสลับ แค่นี้มันก็จะกลายเป็น boost ที่ดีแล้วนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราจะเล่น S card คือต้องคำนวณนิดนึง พยายามอย่าจัดบอร์ดให้มันแย่ อย่างเช่นแบบจัดบอร์ดมาอย่างเงี้ยสอง สาม อย่างเงี้ย มีแต่ตัว มีแต่ตัวตี อย่างเช่นเป็น สอง สอง ก็ได้อะสอง สอง ก็ได้ แล้วถ้าเกิดบังเอิญใช้ Effect S card แล้วมันเปิดได้เกรดสามขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องมาลงแบบนี้จริงไหม ถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่หรอก เดี๋ยว turn หน้าฝ่ายตรงข้ามตีมาเราเสพทิ้ง แล้วก็ค่อยเอาตัวนี้ขึ้นไปบุกแทนแทนใน turn เราก็ได้ พยายามจัดบอร์ดให้ดีแล้วกันนะครับผม พยายามพยายามอย่าเอาเกรดสามลงก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะไม่มีตัวต่อหรือตัวเสพทิ้ง ดังนั้นก็คือกังวลแค่นี้แหละ กังวลเรื่องของการจัดบอร์ดนี่หนึ่งเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของการต่อ boost นั้นซ้ายขวาเนี่ยยังไงก็ต่อไม่ถึง สองหมื่น ยกเว้นจะใช้คู่อันเฟดกับสเตเลียนเท่านั้นเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเน้นการ break ride มากกว่านะครับผม ให้พยายามจำไว้เลยว่าฝ่ายตรงข้ามตีมานะ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดเราพร้อมจะ break ride ใน turn หน้า พยายามรักษา rear ให้ดี อย่าปล่อยให้ตีมากเกินไปนะครับผม เหลือไว้ อ่าสักสองข้างเนี่ยจะดีมากๆ อย่าพยายามเหลือข้างเดียว ถ้าเหลือข้างเดียวอย่างเงี้ย break ride มามันจะได้แค่นี่นี่นี่ที่บวก ห้าพัน จริงไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเหลือไว้สองข้างจะดีกว่า ถ้าเหลือไว้สองข้างอย่างเงี้ยเราแจก ห้าพัน สองข้าง van อีกหนึ่งหมื่นอีก ห้าพัน ก็ rear สักข้างหนึ่งอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ฝ่ายตรงข้ามจะกาดเหนื่อยมาก เพราะว่าเพราะว่าจะพลังพุ่งกระฉูดทั้งสามแนวเลยทั้ง van ทั้ง rear ซ้ายขวา ดังนั้นก็พยายาม รักษาบอร์ดให้ดี เตรียมบอร์ดให้ดีนะครับผม เรื่องของรูปแบบการเล่นนั้นบนมือเราไม่น่าจะไม่น่าจะน้อย เพราะว่าเราใช้ skill ลากหลายตัวมาก มันจะเป็น S card หรือว่าอันเฟดในการลากพวกดังนั้นเนี่ยบนมือเราจะเหลือค่อนข้างเยอะแทบไม่ต้องลงเลยก็ว่าได้ครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องซีเรียสเรื่องของมือเล่นดีๆเนี่ยมือพอแน่นอน ก็พยายามอย่าเจอฝ่ายตรงข้ามที่อ่าเป็นสายยิงแล้วกัน ถ้าเกิดเจอสายยิงเราก็ต้องคอยระวังตัวให้ดีหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราเจอพวกสายยิง หรือว่าเขารู้ว่าเราจะ break ride อย่างเงี้ยเขาจะพยายามตีตัดเรียวเราบ่อยๆ ก็คอยระวังให้ดี คอยจัดบอร์ดให้ดีแล้วกันนะครับผมสำหรับ โกสายนี้นั้นเนี่ยเร่งพลังสูงสุดได้เท่าไหร่ก็น่าจะเกินนะครับผมน่าจะเกิน สองสาม หมื่นแน่นอนในช่อง vanguard เพราะว่าถ้าเกิดเราจัดบอร์ด full จริงๆนะครับผมในช่อง vanguard ของเราคือสามารถตีได้แรงมาก แล้วก็ตีได้แรงย้ำๆๆทุก turn ด้วย เพราะว่าตัวอันเฟดเนี่ยแค่ rear เต็มสนามและ limit break สี่ก็ตีบวก หมื่น แล้วจริงไหมก็จะกลายเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน แล้ว ยิ่งเราเหยียบ break ride ก็จะเป็น สามหมื่นหนึ่งพัน ถ้าเกิดเราต่อ boost ด้วยสตอรี่ก็จะเป็น สี่หมื่นหนึ่งพัน ก็จะเป็นตัวที่ตีแรงมาก ต่อให้เราไม่ break ride ก็จะตีประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ทุกๆ turn ถึงเราจะไม่ต่อด้วยสตอรี่เราต่อด้วยอะไรก็ได้ ห้าพัน ก็ยังได้เลย มันก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผมถึงถึงอาจจะตีไม่ ตีไม่ถึง สี่หมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน ก็จะลดลงมานิดนึงก็แต่ก็ยังกาดเหนื่อยอยู่ดี เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ถ้าไม่ พี จี ก็แทบจะหมดมือง่ายๆครับผมดังนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดมากเรื่องพลังของอันเฟดเพราะว่าถ้าเกิดมันตีแรงเกิน สี่หมื่น ฝั่งตรงข้ามไม่ พี จี ก็กาดแล้วล่ะเขาคงไม่โยนโยน trigger มาหรือว่าโยนมันหมดมือมากาดหรอกเพราะเดี๋ยวก็มีไซส์ของที่ต้องรับมืออีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยเล่นง่ายจริงๆเป็นโกที่สายที่เล่นง่ายมากแนะนำให้ลองจัดไปเล่นกันเพราะว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นโกมาก่อนนะครับผมอยากจะมีโกเก็บไว้จุดนี้เป็นจุดที่เหมาะมากเพราะว่า deck นี้นั้นใช้งบไม่เยอะเลยเปิด ที ดี ศูนย์ แปด สี่กล่องเพราะเอาตัวพวกเอาพวก Break Ride แล้วก็พวกฟารอนสี่แล้วก็เปิด บี ที สิบขีดหนึ่งตัวนี้สี่กล่องก็ได้แล้วนะครับผมหรือบางคนอาจจะไปหาเซต บี ที สิบขีดหนึ่งที่ขายแยกก็ได้ร้านพี่ชินก็มีขายไปเหมือนกันทำแยกขายไว้จะได้อ่าไม่ต้องซื้อ บี ที สิบ ทั้งกล่องซื้อแยกเอาก็จะได้ประหยัดเงินกว่าหรือว่าถ้าเกิดบางคนงบไม่เยอะจริงๆอาจจะหา บี ที สิบขีดหนึ่งที่ขายแยกสี่เซตมาอย่างเงี้ยแบบเอาเฉพาะโกอย่างเงี้ยแล้วเปิด ที ดี สักกล่องนึงก็ยังเล่นได้นะจริงๆเพียงแต่ว่าตัว Break Ride มันก็จะไม่มีมีแค่ใบเดียวอาจจะเล่นยากนิดนึงไงแล้วแต่แล้วแล้วแต่กำลังทรัพย์ละกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะจัดตามนี้เป๊ะๆคือต้องเปิดแปดกล่อง ที ดี แปดกล่องแล้วก็ บี ที สิบขีดหนึ่งอีกสี่กล่องนั่นเองครับผมก็รวมเป็นแปดกล่องนั่นเองหรือว่าใครจะเปิดจาก ซี พี ก็ได้เหมือนกันแต่ก็จะไม่มีพวก อสตอเรียนหรือว่าอ่า trigger คีนั่นเองก็ไม่เป็นไรแล้วแล้วแต่จะประยุกต์ใช้นะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแนวทางการจัด deck รวมถึง combo ของโกพาลาดินสาย Liberator อันเฟดด้วยนั่นเองในอนาคตโกพาลาดินก็จะมีอีกหลากหลายสายเพิ่มขึ้นมาอันเฟดก็จะมีร่างใหม่อีกด้วยนะครับผมก็แกหรือว่าเนี่ยแกนซอสก็จะมีตัวคอร์ส live มาด้วยก็แนะนำว่าสายนี้น้ำรองครับผมสนุกแน่นอนโกภาคสามเป็นอะไรที่เก่งถึงเก่งมากรับรองว่าถูกใจกันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ไม่ชินกับการ review คนต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้ไม่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย